ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักบทความในวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องมโนธรรม ซึ่งพระเป็นเจ้าได้ประทานให้แก่พวกเรา แต่มโนธรรมนั้นจะต้องได้รับการอบรม จะได้เป็นมโนธรรมที่ถูกต้อง และมโนธรรมที่ถูกต้องนี้จะพาเราไปสู่ชีวิตนิรันดรนะครับ ในบทอ่านของวันพฤหัสบดีที่ท่านเยเรมีย์ ได้บันทึกไว้ก็คือว่า พระเป็นเจ้า ว่าตรัสดังนี้ว่าเราได้สั่งเขาดังนี้จงฟังเสียงของเราแล้วเราจะเป็นพระเจ้าของท่าน และท่านจะเป็นประชากรของเรา แล้ว ท่านจะได้อยู่อย่างเป็นสุข มโนธรรม ก็เปรียบได้กับ เข็มทิศ ที่พาพวกเราไปในทางที่ถูก มโนธรรม อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเปรียบได้กับหูฟังที่นายแพทย์เขา จัดหาให้แก่คนที่หูตึงหรือหูหนวก ชนิดแรกเริ่มแรกนั้นน่ะ เพื่อว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงของคนที่ต้องการพูดกับเขาและเขาจะได้ตอบได้ แต่บางทีพวกเราบางคนเนี่ย ก็ไม่อยากจะ ใช้หูฟังในเวลาที่ตัวเอง หูหนวก เพราะอาจจะคิดว่ามันไม่มีความจำเป็น มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่า มี สตรีสูงอายุคนหนึ่งที่ ลูกของเขาเนี่ย ได้ จัดการให้ไปหาหมอและหมอก็จัดให้มีหูฟัง แต่เนื่องจากว่า เขา รำคาญ และบอกว่า จะไม่เอามาใช้หรอกเพราะว่าคนอื่นเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยแก่ <laughs> ก็เลยไม่ใช้เลยดังนั้นเวลาที่ลูกๆพูดไปนี่นะ เขา จะมองแต่ตาแล้วเขาก็ไม่ได้ยิน ทีนี้ลูกจะให้ใช้ตัวนั้นเขาก็บอกไม่ใช้ นี่แหละครับ ก็คือสิ่งที่ลูกๆเขาบ่นเกี่ยวกับแม่แต่แม่อาจจะไม่รู้สึกตัว ว่าเนี่ย เขาหวังดีแล้วก็อยากจะให้แม่ได้ยินสิ่งที่เขาอยากจะพูด เพื่อจะได้ตอบได้ พี่น้องครับ เราหลายคนก็เหมือนกับยายแก่คนนี้แหละ เราได้รับมโนธรรมมาแล้ว เป็นมโนธรรมที่ช่วยเราให้ได้ยินเสียงของพระเจ้า แล้วก็ ถ้าหากเราฟังเสียงของพระองค์ เราก็จะดำรงชีวิตที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากเราปฏิเสธที่จะฟังพระองค์ เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ ดังนั้น เราจึงเห็นว่ามโนธรรมของเรานั้น พระเป็นเจ้าให้มา และเราก็จะต้องพยายามที่จะบำรุงมโนธรรมของเรา ให้เข้มแข็งมั่นคง หนักแน่นจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกแก่หลานต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์